สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อฟนะครับ พอดีว่าได้หนังสือเงินมาง่ายๆนี้และได้อ่านจนจบแล้ว ผมเป็นคนที่อยากทำธุรกิจออนไลน์มากๆ แต่ ปัญหาหลักๆเลยก็คือไม่รู้จะขายอะไรดี หรือเมื่อพอผมเลือกสินค้าได้แล้ว คนอื่นเขาก็ขายกันไปหมดแล้ว อีกทั้งจะตั้งราคาเท่าไหร่ผมก็คิดไม่ออกเทียบจากราคาในแอป หรือคนอื่นที่ขาย ซึ่งต้นทุนที่ผมได้มาคิดว่าก็คงสู้เขาไม่ได้ หรือถ้าขายในราคานั้น ผมก็คงขาดทุน ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวว่าจะล้มเหลวและเสียเงินไปฟรีๆ นอกจากนี้นะครับผมยังตีกรอบความคิดของตัวเองว่าการจะขายของออนไลน์ได้นั้นต้องยิง ad เท่านั้น เพราะถ้าไม่ยิง ad กลัวว่าลูกค้าจะไม่เห็นสินค้าของเราเนื่องจากเราเป็นร้านใหม่ เมื่อลองเปิดใจอ่านแล้วทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย มีมุมมองการทำธุรกิจที่มากขึ้น จากตอนแรกที่กลัวที่จะล้มเหลว เนื่องจากคู่แข่งที่เยอะไปหมด โดยเฉพาะในยุคโควิดที่ทุกคนหันมาทำออนไลน์กันหมด ซึ่งทำให้ผมคิดว่าแล้วผมจะไปสู้เขาได้ยังไง แต่แล้วในหนังสือเล่มนี้ก็มีประโยคนึงที่ทำให้ ผมคิดได้ว่าจริงๆ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบผม ทำไมเราไม่ลองมองมุมกลับว่า ทุกคนก็คิดแบบนี้กลัวเหมือนกัน ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็คงจะทำได้ไม่นานแล้วก็อาจจะล้มเลิกไป แต่ถ้า เราพยายามตั้งใจอยู่กับมันอาจจะใช้เวลาหนึ่งปีหรือสองปี แต่ถ้าเราตั้งใจทำมันจริงๆ มันก็จะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นต้องขอบคุณหนังสือเล่มนี้มากๆครับที่ช่วยทำให้มุมมองการทำธุรกิจของผมทำให้ผมมีกำลังใจในการทำธุรกิจออนไลน์มากขึ้น ต้องขอบคุณอีกอีกครั้งครับ